เรียนคุณครูประจำรายวิชาและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันมิกกิติยาธาตุทอง ทุกคนคะทุกคนคิดว่าตัวเองเป็นคนที่มีความทรงจำดีขนาดไหนคะ
เต็มร้อยให้ร้อย
แล้วเคยสังเกตหรือไม่คะว่าในแต่ละวันเราใช้งานสมองอย่างหนักในการเรียน โดยเฉลี่ยอย่างน้อยวันละ แปด ชั่วโมงหรืออาจมากกว่านั้น แต่ทำไมเราถึงยังจำสิ่งที่คุณครูสอนไม่ค่อยได้ หรือลืมมัน แต่พอเรื่องบางเรื่องหรือเรื่องของเขาคนนั้นที่เป็นได้แค่พี่น้อง เราถึงผ่านมาเป็นปีเราถึงยังจำได้ล่ะคะ นั่นเป็นเพราะกลไกการเก็บความทรงจำหรือความทรงจำค่ะ แบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ คือความทรงจำระยะสั้น นั่นคือความทรงจำที่มีชั่วคราว สามารถลืมได้ภายในไม่กี่นาที ต่อมานะคะคือความทรงจำระยะยาว ความทรงจำระยะยาวนะคะ คือความทรงจำระยะสั้นที่นำมาถูกเก็บเป็นความทรงจำระยะยาว ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องการทำงานของความทรงจำกันค่ะ ต่อมานะคะเราจะมีชุดคำชุดหนึ่งให้เพื่อนๆนะคะ ได้แก่ เตียง เปล หมอน การพักผ่อน ที่นอน กลางคืน หาว โอเคนะคะ
โอเค
แล้วทีนี้ขอถามเพื่อนๆนะคะ สมมุตินะคะว่าเพื่อนๆไม่ได้มีโทรศัพท์อยู่กับตัว ค่ะ แล้วเพื่อนๆสามารถจำสิ่งที่อยู่ในโทรศัพท์หรือว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ได้ไหมคะ
ได้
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 จำได้นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเคยใช้หรือเคยเห็นบ่อยๆ นั่นทำให้ถูกจัดอยู่ในความทรงจำระยะยาวค่ะ ทีนี้กลับมาที่ชุดความทรงจำเมื่อสักครู่นี้นะคะ เรามาดูกันว่าความทรงจำระยะสั้นของทุกคนทำงานกันยังไงค่ะ
จำไม่ได้เลย เอ๊ะ เอ๊ะ
ค่ะ
ขาว
ค่ะ
จำไม่ค่อยได้ค่ะ ไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยมั่นใจ
ค่ะสำหรับบางคนนะคะ อาจจะจำได้หรือจะจำไม่ได้นะคะ แต่ส่วนมากน่าจะจำได้บางคำหรือจำไม่หมด นั่นเป็นเพราะความทรงจำระยะสั้นยังไม่ถูกนำมาเก็บเป็นความทรงจำระยะยาวนั่นเองค่ะ ค่ะเพื่อนๆอาจจะสงสัยอีกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ในห้องเรียนอยู่ตลอดเวลา แล้วเราจะนำความทรงจำนั้นมาเก็บเป็นความทรงจำระยะยาวได้อย่างไรกันล่ะ ตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราได้รับเบอร์โทรศัพท์มาจากใครสักคน ตอนแรกเราอาจจะจำไม่ได้ แต่ถ้าเรากดเบอร์นั้นอยู่บ่อยครั้ง เราอาจจะจำมันได้ค่ะ การเรียนก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราฝึกฝนทักษะนั้นบ่อยๆ มันก็จะทำให้เราจำได้ หรือทำได้ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไม่ว่าม้าจะมาเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลา เพราะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ